อ๋อเนี่ย
อ๋อ ที่ผูกแขน อ๋อขอผูกแขนผูกแขน
อยู่ใส่หมู่อยู่ขวาผดอยู่หน้าท่าอยู่หลังอย่าอยู่กับมอมไปสวนให้มาอยู่บ่ใส่พระนารายณ์ให้มาอยู่บ่ผัวนั่งพระธรณีให้มาอยู่ลำคอนั่งพระคงค่ายมาอยู่หน้าหลังคุณพระพุทธเจ้าให้มาอยู่กับมอมคุณพระบิดาให้มาอยู่บ่ใส่คุณพระมารดาให้อยู่บ่ผัวส่วนทั้ง12พระองค์จงมาซอยห้อมล้อมลาศิลาบัดเดียวนี้เสตันทะโลกัมมหิตังอภิวัติยกัง
ที่ท่านพลตำรวจตรีวิษณุ
พุทธคุณนั่งกามุตมัจจาขาพระเจ้าจะขอน้อมนมัสการ
คุณเสนี ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ไหว้คุณพระธรรมมุตกะใหญ่เลิศลึกลับมาคำพี่เป็นที่ระงับดับทุกข์ได้เสวยสุข
4 มาร่วมพิธีด้วยมีท่านไม่ปาก นิ่งๆอยู่ไม่ใช่อะไรนะตั้งสัตยาธิษฐานอยู่อธิษฐานขอพรอยู่
ทุกนิรันดร์จะป้องกันอันตรายอุปัทวะทั้งหลายว่ามีได้มาเบียดเบียนเป็นน้ำเสียดเสียบแข้ง
นะ ท่านรองผู้การผู้ยิ่งนะ
อยู่ในกายก็ให้สิ้นศัตรูเสวยตัวสงสัยสังกรัตนังข้าจะไหวพระยสงฆ์
นะครับเป็นผู้ที่ใฝ่ในบุญสร้างกุศล วันที่ 13 เมษายนนี่
ผู้ทรงที่พระเพศมีคุณอันวิเศษทุกประเทศเจ็ดขอบข้ามนิคมชนบท
อยู่ที่วัดราชแสวงด้วยกัน ทุกวาระสำคัญของ
ก็ได้มารับรถตาสำเร็จซึ่งความสุขพ้นจากทุกข์
ตำรวจภูธรภาค 4 ท่านก็จะไปร่วมบุญตลอดงานบุญไม่ขาดงานราชการท่านก็ไม่เว้น
อันตรายโรคไข้ทั้งหลายก็เคลื่อนไข้หายหดพ้นทุกข์กระดูกเขาผูกเขาพันให้คันให้เกา
แต่คนสำคัญแห่งตำรวจภูธรภาค 4ครับ
ให้ร้อนให้หนาวกายปฏิทิกิตตปฏิทิทันก็เขาแก้ไขให้รับให้นอนให้อ่อนอัตตปฏิตประสาทไม่ได้ขาดสังวัดโลกสิ่งอันใดนี่จงระงับดับอยู่กันนะโลกโคโลกเกิดแต่ทวารให้อานันถึงตันตังนักยักแตกจังทะโลผู้พ้องน้องผู้เป็นเลือดได้นะโมพุทธายะ
ทั้ง นี้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้หลวงปู่ธีระเมตตา หลายวาระหลายโอกาส เมื่อสักครู่เห็นสิ่งที่เป็นมงคลโอ้หลวงปู่ได้อัญเชิญมาแล้ว
สมเด็จพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ท่านจึงใส่กูนี่แหละมาขับไล่คนเจ็บไข้เป็นอาบสัตว์สุนกินเที่ยวหาโลโค
อีกสักครู่หนึ่งหลวงปู่ก็จะเดินทางมาตั้งสัตยาธิษฐาน
โลกมันเกิดขมูลขึ้นมาอยู่ในลิ้นในปากให้ลากเขียนให้อาเจียนให้หวานให้ขมจะเกินอมยาได้
อธิษฐานจิตในเบื้องต้นเมื่อหลวงปู่ได้ประทับยังอาสนะรับรอง ของคณะทีมงานที่ได้จัดเตรียมถวายการต้อนรับหลวงปู่แล้ว
ก็บ่มีได้จริงพระไตรทำแก้ไขให้ไปผลรัตติโสตาโลโคลุกเตหู
ท่าน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4พลตำรวจโทดร.
มีได้รู้สัทธสำเนียงเสียงอันใดมาอุทำแก้ไขไปผลรัตติสีสาโลโค
สรายุทธสงวนพงษ์ภัย ก็จะได้น้อมถวายชนวนมวลสารเพื่อขอความเมตตาแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราช
โลกมันเกิดทำถึงเสียนเก่าให้มึนเมาเจ็บขมอขมอมจอมประสาทขลาดอุปราชพิกุลสัตวีปีปัสสะกะเลปันโทน
นวัชรธรรมโสพลหลวงปู่เจ้าคุณมหาศิราสิริจันโท
ฟ้าพระผลตำมดก็เทือนไทยก็ทั่วทุกเส้นขนให้ก็วนไปพลันนันสีสาลูกโคก็ต้องเสียงเงิน
ได้เมตตาจารอักขระ
เจ้า
ในแผ่นชนวนมวลสารรุ่นจงเจริญ
โลก โลกทั้งหลายนี่ก็มีหมักไม่นักหนาอีมัตสมิงกะเยวิวิธาพัตปฏิเสยติทัง
รุ่นจงเจริญนี่เป็น สิ่งที่เมตตาเป็นอย่างมากนะครับ
จักขุโลโคโสตาโลโคขานาโลโคชิวหาโลโคกายะโลโคกาโสสัสโสปีนะโหตโล
ท่านทั้งหลายได้ติดตามอย่างใกล้ชิด วันที่ 3 เมษายน
กุฏถิโลโคมุทาปกันติกาสุรณีสุกิกากุฏถังกีนากีลาโสปมาโรทัตถุกันทุลคตาจิตติกาโลหิตังปิตังวัตถุมิโหสังนี้ไข่เหนือไข่ใต้ไข่ลักศาสตร์ผีดาดหรือผีการถอกลุกพุ่งม่านจุกผามมองคอเป็นสังข้างเป็นนิ่วเป็นตองพุ่งดองก็เลี้ยงไฟใส่เลื่อนใส่ท้องเป็นน้องเป็นเลือดเป็นเหือดทัดเป็นเหือดเป็นเล็ดสะดวงเป็นป้องเป็นปากเป็นตาทุกกันทุกที่เป็นผีหัวควม
เรื่องดีวิธีดี มวลสารศักดิ์สิทธิ์
หรือว่าผีหัวหงายภายในและภายนอกรัดพิการม่านทะล้นตอกคุณละต้องใส่เป็นใบเป็นบ่าโกมิยุโคนากุกุสันโทจามิหิติโกสมเด็จพระพุทธองค์ผู้ทรงญาณประทันธรรมโอสถก็ปรากฏไปถึงโลกไร้มันเกิดได้กายสันดานโลกทั้งหลายนี่ก็มีอมนุษย์สนั่งเป็นสาเกวสนคนก็ต้องอยู่ตามคนส่วนผีต้องอยู่ตามผีอย่าได้เข้ามาคุ้มขี้พระปูนกูจะปัดกูจะพ้นทนท่านจะได้คัดทับมุมีโอกาสเทตินกุสันโทโมกาโลโกนาคามโน กัสสโป พุทโธ ทากาโล สิริขยะมุนิ ยะกาโล สีอริยเมตโย ขอรัตนาคุณเจ้าทั้งห้าพระองค์ ท่านจงมาตั้งอยู่บนของน้อมของหล้าศิลาคนนี้ โมกาโล ตั้งอยู่ดวงตาทั้งสองของหล้าศิลาคนนี้ ภูกาโล ตั้งอยู่หูทั้งสองของหล้าศิลาคนนี้ ทากาโล อยู่ที่จมูกทั้งสองของหล้าศิลาคนนี้ ยะกาโล ตั้งอยู่ในลิ้นและในปากของหล้าศิลาคนนี้ หล้าศิลาคนนี้เขาจะไปทำการสิ่งหนึ่งประการใด จงเป็นกรรมสิทธิ เหมือนพุทธคุณัง เหมือนธัมมคุณัง เหมือนสังฆคุณัง ไสยสัพพกัง โสปิติ นะมะ พะทะ นะ ถอด มุถอน ปุคอน ทะเคลื่อน อย่าหลุด หลุดออกจากธาตุทั้งสี่ เปิดเสียทวารเป็นธรรมบันดาล คือนะมะ พะทะ นะโมพุทธายะ พุทธังถอด ธัมมังถอด สังฆังถอด พุทธังถอน ธัมมังถอน สังฆังถอน พุทธังกำจัด ธัมมังกำจัด สังฆังกำจัด ประสิทธิเต บ่มีผู้สิว่า บ่มีผู้สิว่าเด้ บ่มีผู้สิว่าเด้